ครับ
พูดถึงแคมเปญโครงการของเราหน่อยครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับตัวพีพีที่ได้มาร่วมงานกันในครั้งนี้
ครับผมก็ L'Oreal แคมเปญนี้นะครับก็จะพูด2เรื่องก็คือคุณค่าของตัวเราเองหมายความว่าจริงๆแล้วคุณค่าเนี้ยหลายคนก็ตีความได้หลายแบบเนาะจริงๆตัวพีเองตีความว่าจริงๆแล้วคุณค่าเนี่ยคือคุณค่าในตัวเราเองแต่ถ้าเราเห็นในคุณค่าในตัวเราเองแล้วเนี่ยพี่เชื่อว่าจุดเนี้ยจะเป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำให้เราเนี่ยทำอย่างอื่นได้อย่างประสบความสำเร็จด้วยและก็ทำให้เราได้เห็นคุณค่าของคนอื่นๆด้วยครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของstreet bully ใช่ไหมครับผมตัวนั้นก็จริงๆอยากให้ทุกคนไปติดตามกันนะครับทางเพจของ
ดีใช่
L'Oreal นะครับผมเข้าไปดูกันได้คลิปเนี่ยจริงๆ10นาทีเองอยากให้ทุกคนเข้าไปศึกษากันนะครับลองไปดูกันครับ
ได้มาร่วมงานกับน้องวิชาด้วยแล้วก็แม่ชมด้วยอย่างแม่ชมเคยร่วมงานแล้ว
ด้วยแล้วพี่ชุบ
ครับ
แหละแต่ว่าอันนี้ก็แบบมาร่วมในแคมเปญด้วยเป็นไงบ้างครับ
ครับผมก็ดีใจครับผมจริงๆได้มีโอกาสร่วมงานทั้งสองคนแล้วพี่นิชาด้วยแล้วก็พี่ชมอยู่แล้วด้วยครับก็ถือว่ากลับมาอีกครั้งก็น่ารักเหมือนเดิมครับพี่ๆก็น่ารักเสมอครับผม
ฝากถึงแคมเปญเรา
ฝาก
อ่า
หน่อยก็ได้ครับ
ครับผมยังไงก็ฝากนะครับ L'Oreal Paris ด้วยนะครับผมทุกๆอย่างเลยนะครับผมทั้งตัวแคมเปญเองแล้วก็ทั้งตัว Product เองด้วยครับ
วันเกิดเราก็ทำงานเลย
อ่ะวันเกิดน้องพีเป็นไงบ้างครับ
วันเก
เกิดิ
ด
24 ปี
24ครับผม
ดีก็ทำงาน
24
ก็ทำงาน
ตัวเลข24เป็นไงบ้างสำหรับพีพี
เออ
24เหรอ
ก็เป็นตัวเลข
พี่ ก็แก่นิดนึง
เออ ตกใจไหมกับตัวเลขว่าแบบ
ก็ตกใจเหมือนกันนะครับจริงๆแบบเหมือนแบบตอน20อย่างเงี้ยแบบแป๊บเดียวเองแล้วอยู่ดีก็อ้าว24แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ตกใจนิดนึงครับผม
อืม เออ
วันเกิดปีนี้เป็นแฟนคลับจัดโปรเจกต์ให้เต็มแน่นเลยหมดเลย
ความพิเศษปีนี้มันยังไงบ้างคะพี่พี
ก็มีแฟนแฟนแฟนๆก็จัดโปรเจกต์ให้ครับก็เป็นแบบเหมือนเป็นบิลบอร์ดอะไรอย่างเงี้ยให้ด้วยแล้วก็จริงๆแบบมีโปรเจกต์ตามแบบตามป้ายโฆษณาต่างๆด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ตุกตุกอะไรด้วยใช่ไหม
มีโอกาสไปดูเองเนาะไปถ่ายรูปไปอะไร
ตุกๆด้วย ก็ไปดูเองไปทุกปีครับผมก็เขาตั้งใจทำให้ตัวพีเองพี่ก็ตั้งใจจะไปดูให้เขาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ไปเก็บโปรเจกต์ครบไหมฮะ
เกือบครบ
เออ
มันมีหลายที่มากๆครับแล้วจริงๆวันนั้นแบบเหมือนเลิกงานดึกด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไปที่ที่มันยังเปิดอยู่ด้วยอะไร
เออ เออ
กับ
ก็ของฝาก
เขา
นิทรรศการหลายๆคนแซวว่าเออกับเรื่องที่เขาจัดซุ้มเป็นซุ้มเงินคนบอกว่าเป็น
จัดส่งให้ที่ออฟฟิศ
อืม
นิทรรศการเงิน
ตกใจมากก็คือเค้กก็คือกี่ชั้นนะ24ชั้น
เออ
24
ใช่4 เมตร5 เมตรอะ
แบบ 4-5 เมตรอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็แบบก็น่าจะเล่นใหญ่
เออ
หลายคนตกใจหลายคนคาดเดาถึงมูลค่าที่จัดให้ทั้งหมด
เออเล่น
มูลค่าไม่สำคัญค่ะ
อ่า
สำคัญที่ความรู้สึกมากกว่า
แต่ว่าปีหน้าไม่ต้องเป็นเงินก็ได้
ไม่เป็นเงินก็ได้จริงๆพี่รู้สึกว่าจริงๆเราไม่ต้องเป็นเงินก็ได้ครับผมไม่ต้องเป็นของขวัญอะไรก็ได้จริงๆแค่เรามาได้มาเจอกันเรามางานแล้วทุกคนมาเจอพี่มา
เออ เออ
support พี่ขนาดเนี้ยครับผมพี่ก็ดีใจแล้ว
ได้นับไหมคะว่าเท่าไหร่ในห้องนั้น
อืม
ไม่ได้นับเลยครับผม
ยังไม่ได้นับหรือว่านับไม่หมด
ใช่ นะมันก็ อ่า ดีละมาที่บ้านนับให
จะเหมือน้ว่าเราจะเอาไป donate ด้วยขออนุญาตแฟนคลับพาไปวัดไป
เออ
donate ด้วยบางส่วนนี้
ใช่ครับก็ที่จริงเดี๋ยวจะเอาเงินจำนวนหนึ่งนะครับผมในนั้นก็ไปบริจาคครับผมช่วยเหลือที่ทางโรงพยาบาลด้วยครับ
ค่ะ ตั้งใจจะไปทำที่ไหนยังไง
เออเล็งไว้ที่ไหนฮะพี่พี
ลองเล็งไว้ที่ไหนก็จริงๆก็โรงพยาบาลสภากาชาดแหละครับผมโรงพยาบาลจุฬา
อ่า
ถือว่าเยอะสุดไหมคะปีนี้
ปีนี้ถือว่าเยอะสุดครับ
จังหวะที่เห็นครั้งแรกแบบตกใจเลยมากๆไหมคะ
ตกใจครับตกใจมากๆเพราะว่าไม่คิดว่าจริงๆแล้วแบบเหมือนเราทำงานมาสักพักแล้วอย่างเงี้ย3-4 ปีอย่างเงี้ยพี่ก็ไม่คิดว่าปีที่4อะไรเงี้ยเราจะได้แบบเฮ้ยมันจะเยอะกว่าเดิมมันจะมากกว่าเดิมจริงๆแบบไม่ได้คิดอยู่แล้วว่าแบบเอ้ยเราไม่ได้คาดหวังอยู่แล้วว่าแบบจะได้อะไรมาบ้างอะไรเงี้ย
เออ
ชอบเลยไหมคะสวนดอกไม้แบบนี้
ส่วนดอกไม้ I love ค่ะ
แต่ที่คุณโฟกัสที่ของขวัญของบิวกิ้นนะ
เป็นอะไรก็ไม่รู้เลยพี่
กล่องแดงในตำนานน่ะ
ได้ยังได้ยัง
เขาก็ตั้งใจซื้อให้แหละ
คือเขาให้กล่องแดงทุกปีเลยเหรอพี่พี
ใช่เขาให้กล่องแดงทุกปี
เพราะอะไรเพราะเรา love อยู่แล้วหรือไง
ก็ไม่รู้เขาก็น่าจะคิดไม่ออกอะไรเงี้ยว่า
เขาบอกว่ามีคุณค่าทางใจ
อ่า
มีคุณค่าทางใจครับผม
มันมีความหมายกล่องแดงพิเศษไหมครับ
จริงจริงๆอะไรก็ได้ครับผมไม่ได้แบบจะต้องแบบกล่องแดงกล่องดำหรืออะไรอย่างเงี้ยจริงๆแบบ
อยากให้กัน
บิวกิ้นซื้ออะไรให้ก็ได้บอกแล้วว่าแบบทำตัวน่ารักน่ารักก็พอ
อ่า
วันนี้ใส่ติดตัวมาไหมคะ
วันนี้ใส่มาไหมคะวันนี้ใส่มาไหม
อะไรนะครับ ไม่ใส่วันนี้หนูแบบ
เออ
อ่าแสดงว่าเป็นซอย
วันนี้แบบ
แสดงว่าเป็นซอยโป๊ะแล้ว แสดงว่าเป็นซอยจริงๆที่เขาให้กล่องแดงมากี่ปีแล้ว
พอแล้ว
7ครับ
โอ้
มีแบรนด์อยู่แถวๆนี้ใช่ไหมคะ
อะไรนะครับ
แบรนด์มันอยู่แถวๆนี้
ห้างนี้แบรนด์มันเยอะมากพี่หนูจำไม่ได้
เออ เอาเก็บไว้ไหนคะเอาปกติจะใส่ในโอกาสไหนคะของที่เขาให้เนี่ย
ก็ใส่ทุกวันนี่แหละครับผมเขาชอบให้ใส่ทุกวันเขาบอกว่าแบบเหมือนแบบอยากซื้อมาแล้วให้ใช้มากกว่าอะไรเงี้ยก็เลย
ตอนนี้ในตัวมีตรงไหน
แล้ววันนี้ไม่ใส่อ่ะ
นะครับ
วันนี้ไม่ใส่อ่ะ
สีมันไม่เข้า
อ้าวไม่แมทช์
และมีชิ้นไหนที่แบบกินเคยให้บ้างคะในตัวตอนนี้
ไม่มีวันนี้หนูไม่ใส่อะไรเลย
อ่า
เออ มีแหวนเคยได้แหวนบ้างยังคะปี7 ปีที่ผ่านมา
ก็รออยู่ครับ
อ่ะ หนูพูดเองนะ
ปีหน้าเนาะ ปีหน้าก็ต้องแหวนแล้วเนาะ
คือเขายังไม่เคยให้แหวนใช่ไหม
จะไม่เคยได้แหวนจริงเหรอพี่
ก็รอ หนูก็พูดไปแล้วว่ากี่กะลัด
อ่
เอ้ย
หนูจะใส่ข้างไหนใส่
า
อะไรนะครับ
นิ้วไหนคะ
นิ้วไหนแต่นิ้วไหนก่อน
ดูจะใส่
นิ้วไหนก็ได้
อ่า
เดี๋ยวให้แบบผู้จัดการส่งไซส์นิ้วไปให้
อ่ะ
โอ้โห
กำลังจะถามว่าเขาแอบถามไซส์นิ้วมาหรือยัง
ไปเลือกเองก็ได้นะ
อะไรครับ
กำลังจะแอบถามว่าเขาถามไซส์นิ้วมาหรือยังแอบ
เดี๋ยวส่งชาร์จให้ทุกนิ้วเลยเลือกเอา
ส่งชาทุกนิ้ว
อืม
เอา 10
เลือกเอา
จังหวะที่เขามาให้เขา
นิ้วเลย
10 นิ้ว
อวยพรอะไรบ้างเขาพูดอะไรบ้างที่เขามา
ก็ไม่อวยพรอะไรแล้วครับผมแบบเหมือนจริงๆแบบเราอยู่ด้วยกันทุกๆวันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเราเจอกันก็เขาก็บอกว่าวันเกิดปีนี้ก็ขอให้แบบมีแต่ความสุขนะอะไรอย่างเงี้ยเป็นคำอวยพรเล็กๆน้อยๆเนี่ยแหละครับผมแต่ก็จริงๆสำหรับพีพีก็ดีใจมากๆนะครับที่เหมือนแบบเขายังให้ความสำคัญกับเราทุกปีเลยแล้วก็แบบ7
อืม
ปีผ่านมาแล้วก็ยังแบบน่ารักเหมือนเดิมกับพี่เสมอเลย
จริงๆ พีรอลุ้นไหมคะว่าแต่ละปีเขาจะให้อะไรเราหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้แบบตั้งใจว่าจะร้องแบบปีนี้เธอจะซื้อนู่นนี่นั่นให้อะไรอย่างเงี้ยจริงๆที่พูดไปก็คือพูดเล่นแหละครับพูดแหวนอะไรอย่างเงี้ย
แต่ได้จริงหมดเลยเนาะ
ซื้ออะไรได้จริงก็ดีอะไรอย่างเงี้ย
เออหูแดงเป็นไรคะพี่
อะไรครับ
หูแดงเป็นไร
ไฟมันส่องอะร้อนมากอ๋อไฟอยู่นี่
อ๋อ รู้สึกอย่างที่กิ้นเขาตามใจเราอะเวลาเหมือนเขาใส่ใจเราเราบอกอยากได้อะไรเขาก็แบบพยายามหามาให้อะไรเงี้ย
หนูก็ตามใจเขาเหมือนกัน
อ๋อ
หนูก็ตามใจเขาเหมือนกันครับ
หยวนหยวนเหรอ
หยวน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 ก็ดีใจดีใจครับผมดีใจที่เดินทางกันมาเรื่อยๆแล้วก็จริงๆดีใจที่เขายังน่ารักแบบเหมือนเดิมเลยจริงๆตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ครับ
เออ
แล้วก็จะจับมือกันไปตลอด
ก็ตลอด
เออ โอเค